ไหนชื่ออะไรเหรอ
ใจนะครับ
วันนี้นะครับผมเบาไมค์คุณก่อนไมค์คุณพวกคุณดังมากเลย
แล้วเป็นนี้ตอนนี้พวกเราสามคนได้มาอยู่ร่วมกันแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะมีคนอื่นอีกไหมฉันว่าเราต้องไปกันแล้ว ฉันว่าทางข้างหน้านั้น
มันไม่มีอะไรนะผมดูแล้วพี่
เป็นทางตันอย่างแน่นอนเราต้องไปทางนั้น
ตามคุณไปนะ
แถวนี้มีอะไรบ้าง อุ้ย
อะไรมีประตูเปิดได้ด้วย สุดยอดมีอะไรด้านใน
เดี๋ยวก็สิ แล้วอีกตนหนึ่งล่ะ แถวนี้มีอะไรบ้าง ตนหนึ่งอยู่ไหน คุณนายสเตอร์ เราตามหาแทบตาย
เจอประตูแล้วอ่ะ
ใช่แล้วล่ะ
จะดอจะดอ
เปิดได้เพราะผมสินะ
ผมทำ
ผมจะสอนวิธีการ ทรงตัวนะใช่ผมเจอกุญแจ
เอาล่ะนายเริ่มก่อนเลย
ฉันน่ะตามต่อไปนะดูฉันเลย
ตั้งใจดีนะ
เรียบร้อย
มากันหมดเลยเว้ย
ไปทางนั้นกัน
ทางออกอยู่ไหนกันนายนำไปเลยฉันเชื่อใจนายนะ
นั่นไงฉันเจอแล้ว
ได้อย่างนี้ได้แหละรอฉันด้วยสิ
นายเจออะไรเหรอนี่มันที่เดิมที่เรามาไม่ใช่เหรอ
ทำฉันตกใจ
เมื่อกี้ใครเคาะเหรอครับ
อะไร
เมื่อกี้เสียงใครเคาะประตูไม่เมื่อกี้ใครเคาะประตูครับ
ไม่ใช่นะ Help me please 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 คุณนาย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 
กูก็บอกแล้วใครเคาะประตู
คุณนายคุณนายคุณนายกูกลัวกูกลัว กูกลัว กูกลัว หายแล้ว ผมว่าเขาโดนแดกแล้ววะ ผมว่าคนคนนั้นโดนแดกเลยวะ เออ เออเออมันตามมาเปล่าวะกูไม่รู้
ไอ้เหี้ย
พี่มันตามมาไอ้เหี้ย ไป พี่ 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 พี่ได้พี่ได้พี่ได้ พี่ได้ พี่ได้ พี่วิ่งวิ่งวิ่งนี่เลยเลย มันตามมาบัวเมื่อกี้
ตามตาม
อุ้ยเหี้ยเสียงดังยังวะไอเวน เฮ้ยคุณจะมั่วไม่ได้ต้องไปดูก่อน
อะไรนะ
มีรถสีแดงสามคันรถสีฟ้าสามคัน เหลืองหนึ่งคันเขียวหนึ่งคัน
อ่าเอาใหม่ครับ
รถสีเขียวหนึ่งคัน
งับ
สีฟ้าสามคัน
งับ
สีเหลืองหนึ่ง
งับ
แดงสาม
มันไม่ใช่แหละคุณ
อานาตาโกโนโตวานาโอทานามา
ไม่มี
นี่มันแดงสามตรงไหนเนี่ย
ไม่มีเหลืองเลย
ฟ้าสองแดงหนึ่งเขียวหนึ่ง
แดงหนึ่งเขียวหนึ่ง ไม่มีเลยอ่ะคุณกล้ามั่วแล้ว
ก้า
คุณกล้าคุณมั่วแล้วคุณกล้า
ทำไมอ่ะ
ฟ้าสองแดงหนึ่งเขียวหนึ่ง
อ้าวคุณก้า
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ผมจะลงไปอ่ะ ปล่อยกู
อุ้ย
เฮ้ย
Sorry ฮะจึงไม่ได้คิดมาซื้อมาซื้อมา
เขาบอกว่า น้ำกับแอลมอนด์ทำให้พลังของคุณเพิ่มขึ้น เราจะมีความวิตกกังวลขึ้นมานะครับผม ในการกดตัว ไอ ในการดูนี่ไง พี่ตัวตัว
ตอนนี้
ตัว
เราอยู่ที่ไหนกัน
ใครอะ ใครอะ
เพื่อนเราเพื่อนเรา
เพื่อนเราเหรอ ชิบหายแล้วมันวิ่งมาแล้วพี่ <laughs> ยับ <laughs> ยับแล้ว โอ้โหสุดยอด ชิบหายแล้ว <laughs> เอา
ก็นึกว่ายังไม่ตายกัน
ผมเองพี่
ไม่กล้าโดนไล่ไปแล้ว
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้ แต่กล้ามันเป็นคนดีนะมันเสียสละยอมล่าปีศาจไปทางนั้น
จริงเหรอ ใช่ปะ
<laughs> ไอ้จริง หากุญแจอีกดอกเดียวนี่
ใช่เหรอ
กล้าเจงรอดอยู่หรือเปล่านะใช่ ที่ว่าห้องนี้ชัวร์ปะ
มันอยู่หน้าประตูเลยอะทุกคนมันดักหน้าประตูผม เดินตามไปครับเพราะว่าเราต้องไปหากุญแจ ห้องซ้ายนะครับ แถวนู้นมีห้องอยู่นะครับ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
กล้าตายแล้ว
ชิบ กล้าโดนแดกเหรอ
นั่นไงกล้านั่นไงกล้า
ใช่เหรอพี่ผมว่าไม่น่าใช่กล้านะ
เออตัวมันเริ่มเลยล่ะ
นั่นกล้าเปล่า
อะไรมันติดขามันอะ
กล้าเดินอ้อมด้วยนะเห็นไหมนะ พี่
<laughs> ปิดประตู
พี่ไม่ได้มาจริง พี่พี่มันพี่อย่าเปิดมา
ไปแล้วไปแล้วนั่นไอ้กล้าหรือเปล่า
ก็เหี้ยแล้วพี่ ห้องนี้มีอะไรไหมพี่ เอ้า
ฉันต้องการคุณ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 เหมือนกับแม่เหล็กคุณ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 
มึนกับแม่เลย
ไปครับ
อย่าติดสิ
กูเห็นอะไรแบบเมื่อกี้อีกแล้ว กูเห็นมันอีกแล้วมันมี
โอ้โห พี่มั่วอีกอะ
ไม่มีก็เหี้ยแล้วมึงเดินไปตรงนู้นมึงเดินเดินไปดู นั่นน่ะอะไรอะ อะไรวะล่ะไม่ใช่ไม่มีก็เหี้ยนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูบอกมึงแล้ว
พี่คุณกล้าหายไปไหนอะ ไม่มีใครบอกมี ชิบหายแล้วใครตายวะเหี้ยตกแล้วต่อตากูเลยกูไปละ เหี้ย เฮ้ยมีลิฟต์ว่ะพอดีเลยคือกล้ากล้านำพาเรามาเจอลิฟต์อะ
เป็นคนที่ดี
เออปิดได้สักทีเหี้ยกูปิดเปิดปิดตั้งนาน
น้ำอร่อยมากว่ะ